ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับครูตึ๋งพาตะลุยนะครับ มากินเนื้อย่างครับ ที่บ้านนาโดนะครับ เปิดเนื้อย่างหมูกระทะนะครับและวันแรกวันที่สองนะครับ วันแรกไม่ได้กินนะครับ วันนี้วันที่สอง จองล่วงหน้านะครับ ถ้าไม่จองหมดนะครับ อันนี้โฆษณาให้นะครับ ร้าน หมูกระทะที่บ้านนาโดนะครับ เปิดใหม่นะครับ สดสดนะครับ อาหารสดสดนะครับ ไปจองตั้งแต่เช้านะครับ ถึงได้ถ้าไม่จองนะครับ
จะเย็นหมด
หมดก่อนนะครับอดไม่ได้กินเมื่อวานอดนะครับ
ก็หมด
วันนี้มาแก้ตัวนะครับ นี่คือนะครับ หมูกระทะนะครับ ร้านใหม่นะครับที่บ้านนาโดนะครับ
ปอมเบ เดี๋ยวดูแม่หน่อย
คุณบอมอันนี้เสี่ยบอมนะครับ
มองแม่หน่อย
เสี่ยบอมนะครับ เป็นคนหยิบลอตเตอรี่ให้นะครับ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ฉลองนะครับ6 ล้านนะครับ มองกล้องครับ คุณบอม นะครับ มากินเนื้อย่างด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ ฉลองหมูกระทะนะครับ ที่บ้านนาโดนะครับ เปิดนะครับ วันที่สองนะครับ วันแรกไม่ทันวันที่สองนะครับ ถึงได้กิน ขายดิบขายดีนะครับ เข้ามาใกล้ๆก็ได้ครับ เข้ามาถ่ายใกล้ๆครับ จะได้เห็นนะครับ ความ นะครับ ดูชัดๆนะครับน่าอร่อยนะครับ สดๆนะครับ สดๆ ดูกันนี้หน่อย ไม้ละ ไม่มีอะไรหรอกตะเกียบ นี่ช้อนครับ ช้อน ครับคุณบอมครับรอช้อนนะครับ เสี่ยบอมรอช้อนนะครับ ตั้งนานนะครับตักให้ไม่มีช้อน ก็เลยไม่ได้กิน อร่อยไหมครับ คุณเพิ่ม อร่อยไหมครับ ดูกล้องหน่อย ดูกล้องหน่อย
ดูกล้องไม่เห็นหน้านะ
นะครับ อันนี้คือนะครับ เขาเรียกว่าอะไร น่องไก่หรือเท้าไก่ เล็บมือนางนะครับ เล็บมือนางเป็นตีนไก่นะครับ แต่แปลกมากเรียกว่าเล็บมือนาง นะครับ เนื้อสดๆนะครับ ชิ้นใหญ่ ๆ นะครับ กินได้คำโตๆมีหลายอย่างนะครับ เมนูวันนี้นะครับ อันนี้ลูกชิ้น อะไรคุณเพิ่ม เป็นคนเอามาขายนะครับ ที่หน้าร้านนะครับ คุณเพิ่มเปิดร้าน นะครับ ช่วงไม่ได้ไปโรงเรียนก็หารายได้พิเศษนะครับ อันนี้ลูกชิ้นอะไร คุณบอม ลูกชิ้นอะไรครับ ลูกชิ้นอะไรหมู
วัว
ลูกหมูครับ
หมู
หมูลูกชิ้นหมูนะครับ มีน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ เปิดขายทุกวันนะครับ ที่ร้านคุณเปิ้มนะครับ มินิมาร์ทคุณเปิ้มนะครับ ติดถนนนะครับ เส้นนาโดไป นาโศกนะครับ อยู่ในกลางหมู่บ้านนะครับ
แม่
ถ้า
แม่
ท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดอยู่ใกล้ๆนะครับมา
แม่
ใช้บริการนะครับ ขายถูกนะครับ
อะไร
กันเองนะครับ
อยากเอาเก้าอี้
5 บาท
เริ่มต้นที่ 20 บาทขึ้นไปนะครับ ขาย 20 บาท
หนูอยากเอาเก้าอี้
มา 10 บาทก็ขายนะครับ 10 บาทก็ขาย
20 บาท
เอามานั่ง
วายนั่งกันเลย
5 บาทก็ขาย แต่ว่าถ้าอยากให้ อันนั้นก็เริ่ม 20 บาท พอดีนะ พอดีพอดีขายใช่ไหมคุณเพิ่ม 5 บาทก็ได้นะครับ เริ่มจาก 5 บาทนะครับ ไม้ละ 5 บาท รสชาติอร่อยนะครับ กินแล้วติดใจนะครับ อย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนนะครับ ร้านคุณเปื้มนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง
10 นาฬิกาได้ไง 10 โมง
10 โมงเหรอ เปิดร้าน 17 นาฬิกา แต่ว่าลูกค้าก็แล้วแต่จะมานะ สะดวกตอนไหนก็มา แต่ว่าถ้ามาช้าไม่ได้กินนะครับ อดนะครับ หมดก่อนนะครับ
ไม่หมด
ไม่หมดเหรอ ทำไมไม่หมด อ๋อ แสดงว่าขายเอามาเยอะนะครับ ไม่หมด คุณเพิ่มบอกว่าไม่หมด ลูกค้ามา
น้อย
มีขายก็แล้วกันนะครับ
และขายแป้ง
เออ
มีแป้ง
ขายดี ดูน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มไม่มีสูตรนะครับ อันนี้เขาไม่ได้มียี่ห้อ แต่ว่ารสชาตินะครับ กลมกล่อมนะครับ รสเด็ดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นน้ำจิ้ม อันนี้พริกนะครับ มีหลายแบบนะครับ ซื้อมาเองนะครับ ไม่ใช่ทางร้านแถมนะครับ อันนี้คือซื้อมาจากห้างนะครับ
โอ้ นี่ไง อยู่นี่ไง
นี่เหรอ
นี่อยู่ใต้เตียงเนี่ย
กี่นาทีแล้วคุณน้อง กี่นาทีแล้ว
เอ้า ไปไหน
กี่นาทีแล้ว
4
เก้าอี้
เอาอีก เอา 5 นาทีพอดี เอา 5 นาทีนะครับ อดใจรอนะครับ เพราะว่ารอให้หม้อนะครับ เดือดนะครับ อาหารที่เราลวกหรือต้มนะครับ จะได้สุกนะครับ
อะไร
มันดีๆกำลัง
เอ๊ะ ไปดูหน่อย
โอเคนะครับ วันนี้นะครับ แนะนำเมนูนะครับ
เอาแม่
หมูกระทะนะครับ หมูกระทะอร่อยอร่อยที่บ้านนาโดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำคลิปดีๆนะครับ เมนูเด็ดๆนะครับ ที่บ้านนาโดนะครับ
ตัวอยากถ่ายรูปด้วย
อย่าลืมกดติดตามนะครับ ติดตามชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องครูตึ๋งพาตะลุยนะครับสำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบายโอ๊ย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย